พี่น้องครับสังเกตเห็น อะไรอยู่ตรงจมูกวัวไหมฮะพี่น้องรู้ไหมครับว่า ไอ้ตรงห่วงที่ติดอยู่ตรงจมูกเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ทำอะไร วันนี้พี่เอฟจะมาเฉลยให้ฟังพี่เขาเอาไว้ทำอะไรพี่เนี่ยห่วงสีส้มๆเนี่ยครับ
เป็น ห่วงหย่านมครับห่วง
เป็นห่วงหย่านม
ใช่ครับ
หย่านมธรรมดาอย่างเดียวไม่ได้เลยพี่ทำไมต้องใส่ห่วง
ถ้าหย่าธรรมดาเนี่ยเราปล่อยแยกต่างหากเนี่ยมันร้อง งัวมันจะเครียด ครับอันนี้ให้มันอยู่ด้วยกันอยู่กับแม่กับลูกก็ยังเห็นกัน
อ๋อ ครับ อ๋อ
ครับ
ตัวนี้สมมุติว่ามันจะเข้าไปดูดนมไอ้ที่เป็น
แหลมแหลมมันก็จะทิ่มนมแม่มันก็แม่ก็จะดีแม่ให้ดูดใช่ครับ
แม่ก็จะไม่ยอมให้ดูด แต่มันก็ยังอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันใช่ครับก็ทำให้แม่
ทำให้มันร้องน้อยลงถูกไหม
น้อยลงใช่ครับ
ทำให้มันเครียดน้อยลง
ใช่ครับ
อ๋อตรงนี้ ไปได้ไอเดียหรือว่าได้ความรู้มาจากไหนพี่
ก็มีขายทั่วไปครับส่วนมากก็มีขายทั่วไปตามร้านที่เกี่ยวกับอุปกรณ์วัว
อ๋อ
ครับ
ไปบอกเขาว่าห่วงหย่านมเลยใช่ไหม
ห่วงยานมก็จะเจอ search ใน Lazada ในนั่นก็ได้ครับมี ห่วงยานม
อันนี้ต้องเจาะจมูกไว้พี่
ไม่ต้องเจาะครับเป็นหนีบเฉยๆครับ
เป็นหนีบไว้แค่ตรงที่แทงสะพายใช่ไหม
พอ ใช่พอแม่นมเริ่มยุบ
ครับ
ก็ ถอดออกได้แล้ว
อ๋อ
ใส่ไว้สักเดือนถึง2 เดือนครับ
ครับ
มันก็จะไม่ดูดแล้วแม่ก็ไม่ยอมให้ดูดนมแล้ว ทีนี้เวลาเราแยกออกจากกันเนี่ยมันก็จะง่ายแม่ไม่ร้องแม่ไม่เครียด
ครับ
ลูกก็ไม่เครียดด้วย
โดยเฉพาะคอกที่อยู่ใกล้หมู่บ้านแหล่งชุมชนอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวส่งเสียงรบกวนโดนร้องเรียนอีกเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตรงนี้ดีมากเลยพี่น้องนะครับใครสนใจอยากจะเอาไปทำบ้างก็หาซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายอุปกรณ์วัว Lazada อะไรต่างๆเนี่ยมีขายพี่น้องครับ
วัว
ห่วงหย่านม
ใช่ครับ
ข้อดีย้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวัวแม่ลูกสามารถยังอยู่ด้วยกันได้ โดยที่
ไม่ได้
ถ้าเกิดมันยอมให้วัวให้ลูกมันดูดมันก็จะเจ็บเพราะว่ามันจะมี
ไม่ ใช่
ตรงที่เป็นตุ่มๆแหลมๆไปทิ่มตรงนมมันก็จะเจ็บมันก็จะไม่ยอมให้ลูกมันดูด
น้ำ ใช่
และวัวก็ยังอยู่ด้วยกันได้นอนด้วยกันได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
นี่คือ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับห่วงหย่านมครับผม